เออ ระวังนะระวังระวังระวัง
ลงมาเร็วๆเร็วๆรู้แล้วระวังแม่ มึงอะต้องขึ้น
ระวัง ขึ้น
โอ้โหบ้านนี้
ไปไหนอะ มึงบางทีแล้วก็ต้องยอมวิ่ง
รถจอดเต็มเลยมึงเอ้ย
โห
โอ้โหรถอย่างเยอะ
รถจอดเยอะขนาดนี้ไอ้สัตว์ โอ้นั่นน่ะมีคนมีคนกูเห็นรถมึงเห็นรถปะ มันวิ่งวิ่งออกไปอ่ะเออ
เห็น นู้นตรงนู้นมีคน
อ๋อ ว่าทำไมอ๋อรถตรงนี้มันเยอะเพราะว่าคนมันขับแล้วเนี่ย
Marked a location.
ขึ้นไปข้างบนไปเอา airdrop ว่ะ
ตรงนั้นมีคนเหรอ
ใช่
มันขับไปแอร์
วิ่งมีคนมีคนมึงนั่งมึงนั่งกูเห็นคน
กูมาหลังหินก่อน
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มึงกล่องกล่อง
อีเหี้ย อีเหี้ย
เล็งอย่างดีเลย
อีก100 กว่าเมตรเอง
พึบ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 
อยู่โพงหญ้า
เฮ้ย บ้านตรงฝั่งซ้ายมืออะ ไม่ได้คิดนะว่าน่าจะ
พึบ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 
ปูนมึงนอนแล้วส่องไปตรงบ้านก่อนดิ
บ้านไหนอะ
ซ้าย มันมีคนอยู่ข้างบนบ้านหรือเปล่า ไปเลยเพื่อนอยู่
ไม่มีไม่มี
มันก็วิ่งไป
มึงจะอยู่กันบนบ้านเหรอ
ตรงเนี้ยมึงลุกไม่ได้นะ
ใช่ลูกคือโดนโดน
น่าจะโดนเป่าหัว
เนี่ย
ไอ้เหี้ยมาแล้วด้วยวงมาแล้วมึง
วงไม่เป็นใจกูเลย
วิ่ง
โหแล้วอยู่ตรงหน้ากูเลย มึงเขายิงอยู่ตรงหน้ากู
ไปเลย
ตายหาวงตายหาวงตายหาวงไอ้สัตว์ได้ โอ้
มึงเสียศักดิ์ศรีมากถ้ามึงตายเพราะวง
นอน
กินกินกิน
เหี้ย
โอ้โหมึงอยู่ข้างหน้าเต็มเลยปูน ปูน stop
กูเห็นแล้วกูตายแน่สัตว์
โอ้ยมึงไปตรงห้องน้ำทันไหม
เย็ดแม่
ไม่ทันแน่ เฮ้ยมึงอย่าเป็นถนนนี่มันเห็น ไปพงหญ้าข้างหน้าไปเลย โอ้แต่ข้างหน้าคนเต็มเลย
มึงกูทำไงได้อะเหี้ยมีแต่ตายกับตาย
เออพักอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วมึงก็กินกินกินยากิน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 ไปก่อน
กินอะไรไม่ได้เลย
มึงตรงนี้ป่ะกูเห็นเป็นรูปคนแต่กูไม่มันซูม
Marked a location.
ใช่มันอยู่ตรง
ดูไม่ได้ว่ามันใช่
มึงมันอยู่
นั้นแหละ
คนไหม
115มันอยู่115
อยู่ข้างหน้าเต็มเลย110 115เนี่ย โอ้ยอีกต้อง11คนเลยเหรอวะ แสดงว่ามีคนอยู่ข้างหลังอีกเยอะเลย
เออ
เอ้า
มึงทำไงดีวะ ไปก็ไม่ได้ไอ้เหี้ยกลับก็ไม่ได้ไอ้สัส
วิ่งไปห้องน้ำ คานไม่ถึงห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยกูเห็น
ในบ้านข้างหน้ามันมีคนอยู่
กูคลานไปหาพวกมึงก่อนดีกว่า
เฮ้ย มึงมันหมอบนะมันหมอบ
ตอนเนี้ย เออมันหมอบหมดแล้ว ห้ามลุกอะ
ลุกก็คือตุย
โอ้ไอ
ไปให้ถึงห้องน้ำ
มันเริ่มขยับแล้วไอ้เหี้ยวงอ่ะ
ปุ่นวงมาวะ
ไอ้เหี้ยไงก็ต้องลุกอะไอ้สัตว์เฮ้
ลุก
อุ้ยเฮียกูโดนแล้ว
ย
นั่นไง
ถือปืนเลย ยิงเลย นั่นแหละอยู่ข้างหน้าแหละ
มึงระวังเด้อ มันอยู่ในวงโคตรจะเสียเปรียบระวังนะ
ไม่อยู่ในบ้านแน่เลย
ไอ้เหี้ยตายแล้ว
นั่น
ตายแล้วตายอื้อหือไอ้เหี้ยเอ้ย
เห็น ไหม
อ้าว
เรียบร้อย
ตุย
ตุยวงไอ้เหี้ย
ลุกเลยมึง
วงไม่เป็นใจให้กูเลย